จลิง มาแล้ว ทำอะไร
จัดของชุดใหญ่มาครับ <laughs> นี่คือกล่องสุ่มที่ได้จากร้านขายของเล่นหน้าโรงเรียนครับดูจี้ดูจี้เยอะไปหมดเลยมีหลายแบบหลายราคาเลยครับมันมีทั้ง5 บาท10 บาท20 บาทนะครับสำหรับในวิดีโอนี้เอาที่5 บาทก่อนแค่5 บาทก็10 กล่องแล้วเรามาลุ้นกันครับว่ากล่องสุ่มหน้าโรงเรียน5 บาทนั้นจะได้อะไรบ้างนี่ โอ้ย
อะไร
ฮ่าฮ่า Infinity อ่ะมาอันนี้กล่องนี่กล่องสุ่ม5 บาทมันก็จะเฟี้ยวๆหน่อยนะครับ เฮ้ยไหนมั้งเนี่ย โอเคไอ้พวกนี้เดี๋ยวไว้ EP หน้านะนี่ วิดีโอต่อไป รอติดตามดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ก่อนเพื่อรอดูวิดีโอหน้านะครับ มายั่วน้ำลายไว้ก่อนนะครับนี่
จัดเรียงก่อนจัดเรียง
มันจะมี2แบบแบบแรกคือแบบห่อของขวัญ <laughs> ห่อเหมือนแบบงานมาอะไรนะปีใหม่ฉลองปีใหม่อะไรอย่างงี้อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นรูปร่างหน่อยเหมือนแบบไอ้พวกร้านขายของเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี2แบบอย่างนี้นะครับ5
งานปีใหม่
บาทมันก็หมดเลยเนี่ยกล่องหนึ่ง5 บาทกล่องหนึ่ง5 บาทนะครับถ้าให้เดานะน่าจะเป็นแบบขนมมันก็ของเล่นแบบจิ๊บจิ๊บพลาสติกแบบเล็กๆนึกออกไหมเป็นรถเป็นตัวตุ๊กตาตุ๊กตาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับเฮ้ยตรงนี้ช่างลืมถ่าย TikTok ก่อนโอ้แหม เดี๋ยวถ่าย TikTok ก่อน
อ่ะ
เผื่อยังไม่ได้ติดตามเข้าไปติดตามได้นะครับชื่อเดียวกัน55 Infinity ครับ
ไม่ได้
ส่วนทาง YouTube รอแป๊บนึงขอถ่าย TikTok ก่อน เดี๋ยวแกะแล้วมันไม่มีถ่ายกล่องสุ่ม5 บาทจากร้านขายของเล่นหน้าโรงเรียนจะได้อะไรบ้างมาดูกันครับนี่จบเห็นไหม TikTok เสร็จแล้ว <laughs> มา เดี๋ยวเพื่อนไม่เชื่อนะครับว่าผมซื้อที่หน้าโรงเรียนจริงๆเอารูปไปดูป้ามนี่เห็นไหมครับ ก็กำลังซื้อของแบบเต็มมือแต่ไม่เต็มมือนะครับมาทีนี้เรามาแกะดูกันดีกว่าเรามาไล่ดูกันเริ่มจากไหนดี เอาแบบพวกนี้ก่อนดีกว่านะผมรู้สึกว่าตื่นเต้น Amazing มันดูแบบแปลกดีมาเข้ามาใกล้ก็ได้เป็นเหมือนพวก ของเล่น ของขวัญ งานปีใหม่ครับมาเรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะได้อะไรบ้างนะ เฮ้ย หนึ่งสองสาม ไม่ไปทางไหนเนี่ยอ๋อหนึ่งสองสามฟลิก ฟลิกฟลิกฮะ
อะไรอ่ะ
ฮะ หมดละ ได้เป็นลูกโป่งรูปดอกไม้หนึ่งอันกับ ไอ้อะไรที่ฝนนะที่ฝนใส่กระดาษแล้วก็เป็นรูปอะมีไดโนเสาร์ข้างหนึ่งแล้วก็ปลาโลมาของตัวหนึ่งข้างหมด
ที่ระบายสี
นี่ให้ดูตัวกล่องความเฟี้ยวตรงนี้ที่ตัวกล่อง <laughs> เอากล่องของแบบ อะไรอ่ะพวกอุปกรณ์พวกอะไรก็ได้มากลับด้านแล้วก็ทำเป็นกล่องขึ้นมาเฮ้ยโอ้โคตรรีไซเคิลอ่ะเฮ้ยก็ดีนะเรียกว่าได้ปล่อยของอะไรของมันลกร้านอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้ชิ้นแรกเป็นอย่างนี้นะ
ก็น่ารักดีนะแต่ว่า
ก็แปลกๆดี
ไม่รู้อะไรเลยอะตอนซื้อ
อ่ะไปต่อกล่องที่สองต่อเลยมา ดูกันครับลุ้นสิได้อะไรไม่ใช่แบบเดียวกันได้คนละสีอย่างนี้นะ เกมเลยนะอย่างนั้น มา ดูกันครับ ฟริงเฮ้ย โอ้ว้าว
อะไรเนี่ย
ได้รอยสัก
อ๋อแทททู
เป็นหนุมาน
แทททู
แล้วก็อะไรอ่ะเหมือนชุดทำอาหารเหรอ
ถ้วย ของเล่นเด็ก
ก็น่ารักดีนะเหมือนเป็นของแบบกระจุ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 บอ่ะ ดีไปต่อกล่องสาม เพื่อนกระดาษห่อของขวัญมากเลยนะจริงๆทำแค่นี้ก็พอเนี่ยเขียนสุ่ม5
อืม
บาทก็ได้นะง่ายๆมา
อ่ะ
เอาเหมือนกันอ้าวเหมือนกันเลยอันนี้เป็นเซตเดียวกันกับของอันแรกเลย
อันนี้ อื
<laughs>
ม
แต่ว่าคนละสีคนละแบบ ไปต่อ ฮึบ มา ดูครับไหนเป็นอะไร
ลูกแก้ว
วิ่งเป็นลูกแก้วกับยางมัดผม <laughs> เขารู้ว่าเราผมยาวครับเขาเลยให้มานี่ไป และกล่องสุดท้ายของแบบนี้นะแบบที่เป็นกระดาษห่อของขวัญนะครับมา เขาทำให้เปลืองกระดาษของขวัญทำไมเนี่ย โลกร้อนมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยแต่5 บาทเองนะ
มา
มันก็น่ารักดีอ่ะ
ค่ากระดาษห่อของขวัญก็กี่บาทแล้วเนี่ยคุ้มไหมเนี่ยเขาคุ้มไหมเนี่ย อ้าวเหมือนกันดูดิลายอะไร ฟึบโอ้ลายมังกรแต่ละลายนี่ไม่เหมือนให้เด็กเล่นเลยลายโหดๆทั้งนั้นเลยครับ ก็ของเซตแรกครับที่เป็นห่อของขวัญได้แบบนี้ เฮ้ยก็โอเคนะทั้งหมดนี้25 บาทคิดดูดิถือว่าได้นะแต่ติดอย่างเดียวคือดู โคตรโลกร้อนอ่ะเต็มไปหมดเลยนะ
อืม อืม
ไม่เป็นไรขำๆอันนี้ เราเซตแรกนี้ไปเรามาดูเซตนี้ต่อไปครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนี่มีหน้าปกอะไรมีราคาเขียนติดเต็มที่นะครับมาเรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ
หืม
โอ้โห
อืม คืออะไรอะ
ว้าวคุ้มค่า
อะไรอะ
เสียตังค์5 บาทได้เงินเป็นพันครับเฮ้ย
1,000
สุดติ่งอ่ะโอ้โห สุดยอดคุ้มค่าที่สุด
แล้วนี่อะไรเนี่ยจรวด
อันนี้พวกเครื่องบินไหม
อืม
เล็กโอ้โหแบบของเล่นโบราณนะอันนี้เหมือนของเล่นโบราณนะ
เออ เป็นยังไง
นี่เลย โอ้โหยังวิ่งไม่ได้เลย <laughs> ตลกอะเหมือนแมงไงสักอย่างไม่รู้เนาะ ของเล่นโบราณนี่ของเล่นโบราณนะ
ตั้งไว้บน 1,000
ใช่แบบคุ้มอ่ะคุ้มแล้วซื้อกล่องแค่5 บาทได้เงินตั้ง1,000แหม แล้วคิดดูนะแบงก์กาโม่ปกติเขาจะเป็นปึกๆใช่ไหมอันนี้ก็แบบฉีกมา1อันเอา1ใบใบเดียวเอามาใส่ในกล่อง อย่าบอกนะกล่องนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่ง500อะไรอย่างงี้ จริงด้วย
อ้าว
อ๋อเป็นกิมมิคเขา
อันนี้อะไรอีก
ไอเป็นตัวยางยืดๆอ่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูเดี๋ยวแกะให้ดู นี่ เคยเล่นไหมเมื่อก่อนจะเป็นลูกตุ้มอ่ะเนี่ยเขาจะใส่นิ้ว
อ๋อ
ก็แบบ นึกออกไหม
เออ คุ้นอยู่
อันนี้แต่นี่เป็นตัวแมงป่อง ซึ่งไม่มีความเหนียวเลยมันไม่เห็นติดเลย ติดดิเนี่ยมันไม่ติดเลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับเฮ้ยกล่องนี้คุ้มมีแถมตังค์ทุกกล่องเลยโอ้โห
อืม
ถ้าเป็นเงินจริงนี่รวยตายเลยเนี่ย มากล่องต่อไปครับ นี่มาเป็นเงินอีกแล้วครับเงินพร้อมกับลูกบอลโอ้ยบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย เจอบอลนี้เพลงนี้ต้องขึ้นนะครับปึ้งเอ้ยไม่ได้เพลงไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ไม่เอา
เพลงอะไร เออเพลงอะไร
ติดลิขสิทธิ์ เพลงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่ะไปต่อเฮียบอกนะว่ากระตังอีกแล้ว
สรุปตังปึ้งหนึ่งงั้น
เนี่ยกระจาย
กระจาย
เฮ้ย spinner
เออ
ว้าว ผมเคยรีวิวไป spinner ราคา10 บาทเห็นไหม
อืม
อันนี้ดูดิ5 บาท แล้วหมุนได้จริง
อืม
โหหมุนลื่นด้วยนะ เฮ้ยทำไปเล่นไป
อืม
โอ้โหเฮ้ยแจ๋วอ่ะ ว้าว อ่ะหมุนมันไว้งี้แหละ หมุนไว้วันนี้เรามาแกะชิ้นต่อไปกัน นี่เงินด้วยครับเงินทุกอย่างจริงๆครับ
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นเงินกับตัวปั๊ม
อ๋อ
ลองดูตัวปั๊มนี่ เอาเฮ้ย
ไม่ติด
อ้าว ไม่เอางี้ดิ อึ๊บ ติดอยู่ต้องกดแรงหน่อยตอนแรกๆ
อืม
พอได้พอได้อึ๊บ ต้องกดแรงหน่อย จึ๊บ ก็พอได้อยู่นะพอเล่นได้ขำๆนะครับโอเค
อืม
นี่ ดูกล่อง
อืม
อันนี้คือกล่องโลกร้อนครับเราต้อง
เหรอ
ทำลายทิ้งไปอย่าให้เห็น
ต้องเอาไปขาย
ทำลายทิ้งไปบุ้ม นี่สะอาดเอี่ยมอ่อง เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันอีกทีนะครับว่ามีอะไรบ้าง
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can
เฮ้ยอะไรตกใจเลยเราว้าว ก็นั่งรอดูให้ทำภาพสวยๆไงโอ้ยตกใจหมดเลยเรา
อ่า
เป็นยังไงครับเมื่อเพื่อนเราเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันคุ้มค่าไม่คุ้มค่ายังไงก็ไปตัดสินใจเอาเองนะครับแต่ส่วนตัวผมนะคิดว่าคุ้มจริงๆนะยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนี่กล่องนี้5 บาทนึกภาพเวลาไปตามห้างไหมไอ้ตู้หยอดเหรียญนะ ลูกบอลเด้งนี่ก็10 บาทแล้วถูกป่ะนี่5 บาทเราได้ลูกบอล1ลูกกับนี่ได้เงินด้วยเงินปลอมมาไว้เล่นเนี่ยคุ้มค่านะยังไงก็คุ้มคือมันอาจจะไม่ได้ของตามที่เราต้องการไงแต่มันก็ถ้าถามว่าความคุ้มค่าของราคาผมว่าคุ้มยังไงคุ้มดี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  ก็เหมือนอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าซื้อข้างนอกบางทีก็10 บาท20 บาทก็มีนะยิ่งแผ่นใหญ่อย่างนี้ด้วยใช่ไหมนี่แบบ5 บาทได้แถมพร้อมกับอุปกรณ์เล่นครัวอะไรก็ว่าไปนะ แต่ตรงนี้เนี่ยบางอย่างเช่นลูกโป่งเนี่ยกลิ่นค่อนข้างแรงนะ <sighs> อะไรประมาณนั้นยางยางใช้ได้ปะเนี่ยลองดูสิ ยังไม่ได้แกะลองใช้ดูอันนี้ ดูกัน
ยังเด็กผู้หญิง
เล็กมากเลยอ่ะนี่ผมใช้ได้ปะเนี่ย ดู ยืดจะขาดไหมเนี่ยลองดูที่ลองดูที่ พอดีเลยผมยาวเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เนี่ยผมว่าผมยาวเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยเพื่อถ่ายคลิปวิดีโอนี้เนี่ยตั้งใจไว้มา
อืม
6-7 ปีเนี่ยเพื่อวิดีโอนี้เลย เอาไม่ทักเลยเหรอ
หืม
ไม่ทักไม่ขัดอะไรบ้างเหรอ น่ารักไหม
อืม เออน่ารักดี
นะ
อืมอืม
หมายถึงคนใช่ไหมน่ารัก
อืมยัง
ว้าชมอย่างเงี้ยเขินดีจะแบ้เหรอ อ่ะประมาณนี้นะครับกับกล่องสุ่ม5 บาทจากร้านขายของเล่นหน้าโรงเรียนครับก็ลองดูนะถ้าเผื่อเพื่อนๆอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามีทุกร้านไหมหรือว่าเฉพาะร้านนี้เขาทำอย่างเงี้ยเพราะว่าที่โรงเรียนที่ผมไปดูมันมี2ร้านใช่ไหมร้านหนึ่งก็จะไม่มีพวกนี้อีกร้านหนึ่งจะมีเต็มเลย5 บาท10 บาท20 บาทนะครับก็อันนี้เป็น EP แรกจะเป็นพวกของ5 บาทนะครับเราดูวิดีโอต่อไปครับจะเป็นของราคา10 บาทครับมันต้องของที่ไม่รู้นะว่าของที่ดีขึ้นหรือว่าอาจจะได้ปริมาณที่มากขึ้นเดี๋ยวคอยดูกันรอติดตามนะครับถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวผมลงวิดีโอใหม่เพื่อนจะไม่รู้กันนะโอเควิดีโอนี้ก็เท่านี้นะครับไปตัดสินใจกันเอาเองว่าจะซื้อดีหรือไม่เนาะ นะ บี
อืม
ให้เลือกหนึ่งชิ้นชอบบีชอบชิ้นไหนที่สุด
นี่จรวดเด็กเล่นน่ารักดีอันเนี้ย
ของเขาให้เดา ชอบชิ้นไหนที่สุด
ยังผูกผมอะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ให้เลือกอีกทีนึง
ไอ้แทททูหนุมาน
นี่ไง spinner รู้อยู่เขาชอบสะสม
อ๋อ
spinner จะไม่ได้หรอ
อ๋อ
อันนี้ของโปรดเลย spinner และโอเควิดีโอนี้ก็มีเท่านี้แหละครับมันเป็นความสงสัยใครรู้ไหมครับผ่านหน้าโรงเรียนแล้วแบบอิมันคืออะไรกล่องสุ่มอะไรและตอนนี้จังหวะกล่องสุ่มก็กำลังมาเห็นไหมคนนู้นคนนี้ทำกล่องสุ่มผมก็อยากลองดูบ้างแต่เป็นกล่องสุ่มแบบ ราคาสบายกระเป๋านะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับโอเคก็ย้ำอีกทีอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปเล่นของเล่นต่อก่อนดีกว่าอันนี้ดีกว่าไหมเดี๋ยวจะไปเที่ยวพอดีนี่เดี๋ยวสักนี้เลยอย่างเท่เลยเปิดเสื้อมาปึ้งโอ้โหคนตกใจทั้งโรงแรม
ตกใจอะไรอะ
ลืมใส่กางเกงออกมา โอเคไปแล้วสวัสดีครับ ทักให้มันเร็วชุบชุบชับหน่อยทักช้าไป
เออเออเออ โอเค
มันบุกมันขาดตอนเข้าใจไหม
เออโอเคโอเค
โอเคบ๊ายบาย
อืม
<laughs> เล่นจังมุกโอเค
อื
ยังเหมือนสนุก
ม